สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องค่ายโคดาวเหนือนะครับ วันนี้ ผมมาส่งงัวขึ้นภาคเหนือนะครับ เป็นวัวชน ภาคใต้ ส่งขึ้นไปให้พี่น้องทางภาคเหนือนะครับ ตัวเดียวครับวันนี้ตัวเดียว วัวอายุประมาณสองปีกว่าๆเราเข้าไปด้วยรถหกล้อนะครับ พามาขึ้นรถใหญ่เพื่อที่จะขึ้นไปภาคเหนือ ไปรถใหญ่แบบนี้มันไม่แออัดนะครับ งัวเย็นไปสบาย หากท่านไหนสนใจวัวชนทางใต้ครับ สามารถติดต่อมาที่ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ให้ด้านล่าง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ